คืนนี้ลุงเล็กดินดี พาพี่น้องมาเที่ยวในสวนกลางคืนนะครับ ซึ่งลุงเล็กได้ ใช้หลอด ล่อแมลง เป็นหลอดแสงสีม่วงนะครับ มา ต่อระบบไฟเข้ามาในสวน แล้วใช้ ลุงเล็กไปเคยไปอ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่า แมลง เขาจะหลงไหล วัสดุที่เป็นสีเหลือง ลุงเล็กก็เลยซื้อวัสดุที่เป็นสีเหลืองมาแล้วใช้กาวดัก แมลงวันมาทาไว้นะครับ หลังจากเปิด ไฟได้สักประมาณ 20 นาทีผลปรากฏว่า สิ่งที่เราเจอนะครับ สิ่งที่เราเจอ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมลงที่เจอนะครับ ที่เจอ เดี๋ยวลองเล็กเปิดไฟดวงอื่นด้วยมองไม่เห็น ที่เจอ ส่วนใหญ่จะเป็นแมลงหัวค่ำจะเป็นแมลง เพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับ ส่วนใหญ่เลยจะเป็นเพลี้ยจักจั่นฝอยมาเกาะ มาตอมหลอดไฟแล้วติดที่กาวดักแมลงวันจำนวนเยอะมาก นะครับ ดูครับเป็นเพลี้ยจักจั่นฝอย นะครับ ทีนี้ เราก็มีทางละ ถ้าเป็นช่วง ต้องการยอดหรือดอกนะครับ ที่มีการทำลายของเพลี้ยจักจั่นฝอย นะครับ ลุงเล็กแนะนำเลยใช้แสงสีม่วงนะครับ ดักล่อ แล้วใช้กาวดักแมลงทาแผ่น วัสดุสีเหลือง เปิดทิ้งไว้กลางคืนนะครับ เพียงเวลาเพียง 20 นาทีจำนวนแมลง เยอะมากนะครับจำนวนเพลี้ยจักจั่นฝอยที่มาติดอยู่ที่แผ่นสีเหลืองๆเยอะมาก เราดักจับดักตัวแก่ไปจับไปทำลายก่อนนะครับ หลังจากนั้น การระบาดก็อาจจะค่อยๆลดลงจนหายไปในที่สุด